สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็พาชมดอกไม้ค่ะพี่น้อง ดอกทิวลิปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะสิพาไปเบิ่งหลายสีค่ะ อันนี้สีแรกค่ะ สีออกส้มๆค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งสีต่อไปค่ะ อันนี้สีที่สอง สีเหลืองค่ะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ไปดูสีที่สามค่ะ อันนี้มันผสมสีค่ะ สีเหลืองออกสีส้มค่ะพี่น้อง สวนจ๋าฮกพี่น้องฝนตกเทิงหนาวบ่ทันได้มีโอกาสมาถอนหญ้าอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้สีที่สามค่ะ สามสีค่ะ เดี๋ยวจะสิพาขึ้นไปเบิ่งเทิงดาดฟ้าค่ะพี่น้อง ชมสวนก่อนค่ะ งามค่ะ งามจริงๆ ทิวลิป ทิวลิปเพิ่นว่า อันช่วงนี้หน้าแพงตอง หรือบ้านเราเอิ้นว่าหน้าใบไม้ผลิเนาะค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงดาดฟ้าค่ะพี่น้อง ว่ามันสิงามบ่ช่วงอันหน้า หน้าใบไม้ผลิค่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ จ้าพี่น้องจ้า พามาชมบรรยากาศเทิงตึก ตึกสูงค่ะ เสียงลมวือวืออยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้หน้าใบไม้ผลิค่ะพี่น้องเห็นบ่ข้างล่าง ต้นอิหยังบุค่ะดอกสีม่วงๆ บรรยากาศ อันนี้มันเริ่มค่ำแล้วเนาะค่ะ สี่โมงแลง สิบหกนาฬิกาเกือบจะสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วค่ะพี่น้อง อันนั้นสวนเล่นค่ะ สวนปาร์คพี่น้อง ปาร์คค่ะ โอชาแดง มึงค่ะ ถนน ตอนนั้นดอกไม้เนี่ยบ่ทันบานกำลังเริ่มบานค่ะพี่น้อง เทิงตูมเทิงบานค่ะ คล้ายๆดอกซากุระค่ะ ออกสีชมพูชมพูนิดนึงค่ะพี่น้อง เบิ่งถัดไปก็จะเป็นบ้านคนรวยค่ะพี่น้อง ว่าแม่นคฤหาสน์ค่ะ ท้องฟ้าโดยทั่วไปก็ถือว่าโอเคค่ะพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศดีดีค่ะ แต่ว่าก็หนาวค่ะพี่น้อง มัน มันค่อยค่ำแล้วเนาะค่ะ มันก็เลยเป็นครึ้มๆค่ะ เพราะว่ามันเริ่มจะค่ำแล้ว พาชมวิวค่ะ พาชมวิว ชมดอกไม้ค่ะมื้อนี้ ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เบิ่งหม้องจอดรถก็มีดอกไม้ ต้นหยังบุค่ะ มีแต่ดอกย้อยลงยำยางอยู่ค่ะพี่น้อง เสียงวือวืออยู่พี่น้องจ้า หนาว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  คือสิอยู่เทิงนี้โดนบ่ได้ค่ะ สิเบิ่งรอบเมืองค่ะ ดูรอบเมือง ดูรอบเมือง อันที่เป็นอันหลักสีดำดำเขาเจ้ากำลังก่อสร้างตลาดใหม่ค่ะ กำลังเฮ็ดตลาดใหม่ ทางหลังคาไปพู้นก็เป็นแองกรีสค่ะ เห็นบ่ ดอแด้ทางพู้นค่ะ บ้านเราก็เอิ้นนั่นคล้ายคล้ายโบสถ์เนาะค่ะ บ่แม่นคล้ายคล้ายโบสถ์ละโบสถ์เลยค่ะ โบสถ์โบสถ์โบสถ์ โอ้ย ขึ้นมาสูงก็ยังได้กินกับข้าวอยู่ค่ะ ขึ้นมาสูงได้กินอั่นเกบับ เคบับ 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 เพิ่นว่า จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาชมวิวค่ะ ชมบรรยากาศ ของเมืองแซงดิเซีย ในหน้าฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะ ดอกไม้กำลังสิบานค่ะ ถ้ามันบานเดี๋ยวจ๋าสิพาขึ้นมาเบิ่งใหม่เนาะค่ะ สิได้เห็นวิวทิวทัศน์สวยงามค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ หนาว จ๋าสิขอตัวลงไปแล้วค่ะ หนาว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  เอามาไว้พ้อกันใหม่เด้อค่ะ โอกาสหน้า สำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าไทยชาดอนแหน่เด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป ช่วงนี้อาจสิอั่นไปหาช้าเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงอั่นเป็นช่วงที่ยากค่ะ ยากเทิงสวนเทิงขายของซุอย่างซุแนวค่ะพี่น้อง ช่วงใดจ๋าว่างๆจ๋าก็สิฟ้าวตอบกลับไปหาเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เด้อค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ หนาวแล้วหนาวแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะ บ้านเราคือสิร้อนเนาะค่ะ อยู่นี่ยังหนาวอยู่ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย หวัด หวัดดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ไทยเนาะค่ะ วันนี้วันที่สิบสาม ปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์เด้อค่ะ ถึงสิบ่มีสงกรานต์แต่เราก็รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่เราคือเก่าเนาะค่ะ แถวบ้านเรา ทางนี้เขาเจ้าก็บ่มีเลยค่ะ สงกรานต์หนาวค่ะ หนาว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  สุขสันต์วันสงกรานต์กับชาว เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มีความสุขกันหลายๆค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้จะก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย